คู่แรกแต่แฟนๆถามรอลุ้นของคุณออสเหมือนกันครับ
กระพริบตาครับเพราะว่าเปียงปังเปียงปังเหมือนกัน
เลยครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอมตาซินมอบผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดครับนี่ช่วงปลายยกเดินเปิดเกมเป็นโอ้ยอุ้ยนี่ครับสิงห์บุรีโอ้ยยกแรก
ไปเล่นเอาเพชรบ้านดอนทำท่าจะออกอาการเหมือนกันตอนนี้มาดูวงในโอ้ไฟนี้สู้ในด้วยนะครับสิงห์บุรี
เราเห็นอาวุธกันแล้วครับเอาหมัดหมัดมา
หลับหล่นนะครับมีโอกาสเก็บสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับต่อสายนี่หนักแต่ต้องขยันออกกว่านี้ครับ
อย่ารับเยอะนะครับเพชรบ้านดอนอย่ารับโอ้ยเอาลงมาเกือบนี่น่าจะโดนนับโดนท้องไปอีก แม่พอถอยแล้วนี่มันก็เป็นการเปิดโอ้โหปากแปบหล่นแบบนี้นับเลยครับโอ้หงายท้องจบเลย
มาวันนี้คว้าชัยเด็ดขาดมากๆเลยครับ ยก2นะสิปภายิมแล้วดูไฮไลท์ครับมันเกิดอะไรขึ้นนี่ครับจิ้มลำตัวให้พะวงก่อนครับโอ้โหแล้วก็ซ้ายขึ้นบนครับ นี่ครับดูอีกช็อตหนึ่งดูอีกช็อตหนึ่งครับปังเข้าไปครับโอ้โห นี่ครับดู จิ้มลำตัวก่อนครับแล้วก็นี่ครับฮุกซ้ายบนโอ้โหดูครับ ปักเข้าไปครับโอ้โหประมาณลิ้นปี่แล้วก็ นี่ครับซ้าย
5 ไฟหลังนี่น็อก4เลยนะครับสิงห์บุรี
ครับ